สำหรับทางด้านของชาติพิชิต ดูนะครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับมาแล้วครับแข้งขวายางดำชาติพิชิตหมัดขวาครับ ต่อยตรงไปตรงลิ้นปี่นะครับ แล้วแข้งขวาอีกครั้งหนึ่งของยางดำครับนี่อีกมุมหนึ่งอีกช็อตหนึ่งแล้วก็ศอกซ้ายครับชาติพิชิต โอ้โห อารมณ์มันได้แล้วครับ feel มันได้ครับนี่ยางดำครับศอกขวาคืน ต้องบอกว่าระยะประชิดนี่พิษสงรอบตัวแล้วครับสำหรับชาติพิชิต โอ้โหระยะเผาขนทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหอาฉีดมาเพิ่มอีกสี่หมื่นเลยครับทางด้านขอ้งชาติพิชิตสู้
โอ ยนะหาซื้อง่ายๆเลยทีศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดสองสองนะครับ
อ่ะ ตามต่อนะครับบนเวที ยกที่สามนะครับครึ่งทางของการแข่งขันแล้วครับ ชาติพิชิตกับทางด้านของยางดำครับโอ้โหต้องบอกว่าเสียวไส้ตื่นเต้นทุก ช็อตเลยนะครับเอาละครับเกาะในชาติพิชิตเด้งตีด้วยเข่าขวาครับ มาแล้วครับ นาทีแรกของยกที่สามครับบนเวทีชัดชัยสอนท่าครับสับมือชก เนี่ยครับตั้งการ์ดสูงๆเดินเข้าไปเอาแล้วครับแข้งขวาหลุดโดนแข้งขวาคืนครับขวาเจอขวาแล้วครับ
เอาเดินเดินแล้วต้องเดินแล้วนะครับชาติพิชิต มีอาชีพเยอะเลยอ่ะ ยางดำเตะมากันไว้ด้วย การไม่ตกนะยางดำเอาโอ้แรกเลยอะไรอะไรเราก็เกิดได้นะครับถึงจะดูดิเอาเทกระจาดมายังไม่เป็นไร
นั่นแหละครับ ต้องบอกว่ายังเป็นยกอันตรายของยางดำโอ้ยป้ายหน้าแล้วก็ศอกซ้ายใส่เข้าไปครับน้องไม่กลัวพี่แล้วนะครับ โอ้โห แปดริ้วแล้วครับติดตามนะครับคู่นี้ อ่าเป็นมวยที่อยู่ในสังกัดของทั้งสามท่าน
เอา
เอาละครับแข้งขวามายางดำ หันมาต่อยเกมรับบ้างครับชาติพิชิตเดินมากเกาะใน
นาย
ใช้แขนขวาล็อกเอาไว้
มาไปแล้วนะครับนี่ไม่ต้องห่วงเลย โอ้โหนี่สมจิตแว่นแก้วเสาเอกจิตเมืองนนท์นี่ นี่นะครับในศึกจิตเมืองนนท์มวยดีวิถีไทยโอ้ยคู่นี้ก็ยัง ไม่ง่ายนะครับยัง
ได้กรรมการจะปล่อยแล้วครับให้ออกอาวุธเต็มที่เลยครับ นั่นแหละครับ บนเวทีครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาได้รับคำชื่นชมนะครับกรรมการขอขอบคุณครับแล้วก็จะทำหน้าที่รักษามาตรฐานการทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดเลยครับอาจารย์
โอ้โห ดูดิแฟนแมตช์มวยนะครับที่เห็นในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มุเอ้าเตะมาอย่างดำชาติพิชิตนายโอ้โอ้ วัดดวงแล้ววัดดวงแล้วเอาเอาอย่างดำแทงมาแทงมาเป็นชุดเอาอย่าโอ้อย่าอย่าอย่ายนนะอย่ายนนะชาติพิชิต
เอาละครับวุ่นวายแล้วครับ สถานการณ์พลิกไปพลิกมาแล้วครับบรรยากาศ
เข้าใกล้ไปเรื่อยเตะยัดมาอย่างดำแม่อย่างดำมีศอกนะครับปักสาวแหวกหลังแทงไปทีหนึ่ง อันตรายนะครับศอกของยางดำอันตรายมากๆแล้วก็ ขวางหน้าขวางหน้าขวางหน้าหมดยกหมดยก ออนไลน์แล้วก็เครื่องดื่ม ตราคอมมานโดนะครับจิวเจิ้งปูจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนัง
ยกสี่ครับไฮไลท์ชี้ชะตานะครับ โอ้โหต้องบอกว่าชาติพิชิตผู้โดยสารเพียบเลยครับ ผู้โดยสารนี่เต็มคันรถเลยนะครับอัดฉีดมานี่แสนกว่าแล้วนะครับเจ็บมาเป็นละลอกเลยครับแต่ว่ายางดำครับเนี่ยครับวันนี้เจอเบอร์ใหญ่ต้องบอกว่านิ่งมากชาติพิชิต หมัดหนึ่งสองครับ
เอาเอา
ยางดำคืนไป มีได้มีโดนครับ มีมามีคืนแล้วครับเอาละครับศอกขวาชาติพิชิตใส่เข้าไป
เอาบูไปแล้ว ใส่เข้าไป เอาอย่างดำ ไม่อย่างดำครับ แกไม่ตกใจนะ แม่กรรมการชัดชัยแยกก่อนนี่นะครับวันนี้
ยกที่สี่นะครับ เวลานั้นผ่านไปนาทีเศษๆแล้วครับ เกี่ยวหมัดขวาตัดลำตัวอีกครั้งหนึ่งยางดำก็เอาไว้ครับ เนี่ยครับรัดล็อกสะพายแรกครับแล้วก็ดันเข้าเชือกเหน็บเข่าแลกกันคนละ
เดินอีก เอ้าแม่ทีบนี่โอ้โห ลูกนี้โอ้โหทีเดียวเลยนะครับ เห็นดาวเลยอ่ะโอ้โหบาทาลูกพักไปแล้วนะครับยางดำถีบหน้าชาติพิชิต
อืมค่อยเลาะค่อยๆเล็มนะครับ อ่าตีหัวเข้าบ้านแล้วครับทางด้านของยางดำครับ ชาติพิชิต ฮึดมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมาบนเวทีชัดชัยสอนท่าครับ โอ้โหเดินต่อครับชาติพิชิตหมัดขวาติดบล็อกติดการ์ดครับ แขนขวาล็อกเอาไว้เกาะในได้เข่าซ้ายเข่าซ้ายบิดบิดบิดอ้าวแต่ว่าเนี่ยครับช็อตสุดท้ายจังหวะสุดท้ายแล้วครับ
แม่ทำเบียดชาติพิชิตเร่งขึ้นมาอีก เร่งขึ้นมา อ้อศอกไป อย่าย่นอย่ายุบนะยางดำอย่ายุบนะ อย่าพารถทัวร์ลงเหวไม่ได้นะครับยางดำ
อืม อ่ะ มีดีตรงไหนต้องงัดออกมาเลยครับนาทีนี้ยางดำเนี่ยครับศอกขวาเข้าซ้ายยัดและดันออกครับ ไม่แลกไม่ประทะด้วยครับอาศัยจังหวะฉาบฉวยแล้วนะครับถีบไป เอาละครับชาติพิชิตเกาะในได้ เข้าซ้ายยัดเข้าไป
แม่หมดยกนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 สามตัวแล้วก็หยกขาวแบรนด์หยกขาวด้วยคอลลาเจนไดเปปไทด์ด้วยนะครับแล้วก็จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังคุณสายชนผู้จัดการอยู่ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับผู้สนับสนุนใจดีครับทำให้ นักมวยได้กลับมาทำการแข่งขันได้มีอาชีพอีกครั้งนึงครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามหน้าจอทีวีครับหนุ่มลำปางหนุ่มแม่พริกหรือว่าหนุ่มพยัคฆ์แดนเหนือนะครับประธานวบางระจันฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือโกน้อยปืนรัตนา นายกด้งนะครับกำนันด้งนะครับจำเริญ
อีลีน่าแล้วก็ จี ที ออนไลน์ด้วยนะครับจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนี่โอ้ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลย วางไปต่างประเทศด้วยแล้วก็เครื่องดื่มตราคอมมานโดด้วยนะครับ ซี
ได้ก็ ต้องลงมือทำนะครับศอกติดบล็อกติดการ์ดครับ โอ้โหต้องบอกว่าติดติดขัดขัดไปหมดแล้วนะครับ
อ้าว อย่างดำน้ำเงินเปิดทุกวันนะครับนัดใหญ่เสาร์ จันทร์พฤหัส บรรยากาศใช้ได้เลยทีเดียว
อ่ะล่างสามท่านพงศักดิ์แว่นละม่อมลำเกิงวีศาสตร์สุนทรศรีบัวลาครับ รวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของยางดำสทเหี่ยวบางแสนนะครับนักชกในสังกัดของท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันม่วงครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแล้วก็เพิ่มสถิติชนะให้ตัวเองได้อีกครั้งนะครับ
นี่แหละครับวันนี้
ติดตามเส้นทางนะครับติดตามเส้นทางดังของยางดำครับ
นี่แหละครับรับจากจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนะครับศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่วางทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับบริษัทจงไทยที่หมีเอลกรุ๊ปจำกัดคุณสายชนเป็น